สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเด้อค่ะ <coughs> เสียงแหบ ตื่นเช้าขึ้นมาแล้วเสียงแหบ เดี๋ยวมื้อนี้บุ๋มจะพามาอัปเดตบักพริก พริกของเฮาในกระสอบเนี่ยค่ะ ในกระสอบ จักแม่นพริกอิหยังแน่ล่ะค่ะนี่ งามบ่ค่ะ หลังจากที่บุ๋มให้น้ำฮอร์โมนไปเนาะค่ะ ล่าสุดนี่บุ๋มให้อิหยังเนาะค่ะ ฮึ บุ๋มคือจำบ่ได้ละบาดนี้ ให้จุลินทรีย์น้ำซาวข้าว บวกกับ อ่า ชีสหมักเนาะค่ะ บวกกับชีสหมักเนาะ นี่ มาเบิ่งการเปลี่ยนแปลงของเขาค่ะ ปกติเขาก็ดกอยู่แล้วเนาะค่ะ เนี่ย ปกติก็ดกอยู่แล้ว ปลูกพริกในกระสอบ มันดีและงามมากค่ะ เบิ่งแหน่ ตาอ่อนซอนบ่ เป็นหยังบุ๋มคือมักใช้คำว่าดีงาม เพราะว่ามันดีแล้วก็มันงาม มันงามอีหลีค่ะ ปีแรกประสบผลสำเร็จเนาะค่ะ ถือว่าประสบความสำเร็จเนาะ เดี๋ยวปีหน้า ปีหน้า ถ้าอากาศดีๆแบบนี้ ผมก็อาจจะเพิ่มขึ้นอีกค่ะ อาจจะปลูกหลายกว่านี้ นี่ ปีนี้ทดลองเบิ่งในกระสอบเบิ่งเนาะค่ะเนาะ โอ้ย ตาอ่อนซอนเบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ย เป็นหยุ่มเป็นย้วยอยู่ เนี่ยค่ะ เราก็สังเกตได้ว่าพริกที่เขาต้นที่เขากำลัง เอ่อ เขาเอิ้นแบบใดแข็งแรงเนาะค่ะเนาะ ต้นพริกแข็งแรงแล้วก็รากเขาเดินดีในถุงเนี่ยค่ะ เขาก็จะค่อยแตกยอด แตกยอด แตกช่อใหม่ออกมาแล้วก็จะเป็นพุ่มให้เราเนาะ เบิ่งแหน่ จับแทบทุกช่ออีหลีเด้ค่ะนี่ โอ้ สะอ่อนอ่อนซอน นั่งแง้ง ไคอยู่มันบ่ค่อยสุกค่ะ ให้มันอยู่จั่งซี้ล่ะ มันจั่งได้ชมนานนาน อย่าเพิ่งสุกเด้อ <laughs> เห็นบ่ต้นนี้สุกล่ะ ต้นนี้สุกแล้วจะได้มาเก็บออกเป็นบางส่วนเนาะค่ะ บางส่วนเขาก็แตกออกมาใหม่เห็นบ่นี่ เห็นบ่ บุ๋มบ่ได้เว้าโพดเด้นี่ บุ๋มบ่ได้ปากมากเลยค่ะ บ่ได้พูดพล่อยๆนะคะ เบิ่งแหน่นี่ เบิ่งเอาโลด ว่ามันงามส่ำใด ย่างกายแรงบ่ได้ มันสิโยด มันดกหลายนี่ งามเนาะค่ะเนาะ โอ้ย สำหรับปลูกกินเองในครอบครัวนี่ บุ๋มว่าปีนี้ถือว่าสุดยอดมากค่ะ ลองไปปลูกเบิ่งเด้อค่ะ ดูแลก็ง่าย รักษาก็ง่าย แถมยังบ่มีแบบพวก อ่า พวกแมลง บ่ว่าจะเป็นพวกแมลง พวกศัตรูพืชต่างๆ เข้ามารบกวนทางรากเนาะค่ะเนาะ เนี่ยเห็นบ่ เราให้ปุ๋ยให้หยังลงไปจั่งซี้ เขาก็จะอยู่แต่ในนี้ล่ะค่ะ อันนี้หญ้าที่เกิดมานี่ เกิดมากับ กับหญ้า อั่น หญ้าแห้ง ดีๆค่ะ ดีๆ ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีมากเลยค่ะ เทคนิคดีๆ ปลูกพริกในกระสอบเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งพริกขี้หนูขาว พริกอันนี้ก็งามแล้วนี่ แสงมันอาจจะจ้าแน่นี่ พริกช่อจีนของเราต้นใหญ่สูงขึ้นเทะเลอเทะเลอขึ้นค่ะ นี่แหม พริกขี้หนูนี่แหมค่ะ ขี้หนูขาวนี่แหม สมาคักมาแหน่แท้ต้นนี่ โอ้ย อ่อนซอนแรง งามเนาะค่ะเนาะ นี่เป็นพุ่มเป็นพวย กิ่งใดก็ติดทุกกิ่งเลยเด้อค่ะนี่ บุ๋มบ่เด็ดออกเด้จั่งซี้นะ เนี่ย นี่มันสิโยดแล้วนี่ งามแรง โอ้ย เสียงแหบ เบิ่งเลยค่ะ ตาสะออนเบิ่งซอยบุ๋มแหน่ ตาอ่อนซอนเนาะค่ะ เนี่ยแหละ เป็นการใช้พื้นที่แบบประหยัดไปอีกแบบหนึ่งเด้อค่ะ สำหรับคนพื้นที่น้อยเนาะค่ะ แต่รักการปลูก เป็นตาอ่อนซอนเบียดกันอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ พอมีหม้องย่างแหน่จักหน่อย พอมีหม้องย่าง ปลูกกันค่ะ พอดีแล้วได้กินหน้าหนาว พอดีพอดีเลยช่วง ช่วงบักพริกแพงเด้อค่ะ บักพริกแพงอยู่นี่ก็ซื้อเขากิโลละสี่สิบ ยี่สิบ ก็คน คนไทยเพิ่นขายเนาะ แต่ว่ามันหั้นบ่แม่นบักพริกปลอดสารคือบ้านเรา คือเราปลูกกินเองเนี่ย ซื้อเขากิโลหนึ่งตำได้สามเทื่อก็เบิดละค่ะ เนาะ ถ้าซื้อเขาบ่อยๆนี่สังเกตเบิ่งโลดตกเงินไทยก็สิบ่กิโลละห้าหกร้อยพู้นบ่ค่ะ นี่เนาะ กว่าสิได้กิโลหนึ่งผมก็จะได้ตุนไว้ ปีนี้ผมจะได้ตุนไว้ ตุนไว้เหลือกินก็แบ่งหมู่แบ่งพวกไป นี่เห็นบ่ ปีกายนี่ปลูกน้อยๆก็พอได้แบ่งข้างบ้านอยู่เด้ค่ะ ข้างบ้านก็คนไทยคือกันเนาะ คนไทย ยายเลามาอยู่ใหม่ เบิ่งทางพู้นแหน่ ทางพู้นแดดผมบ่พาไปดอกค่ะนี่ เห็นบ่ คันไปแล้วมันมืดมันบ่เห็น ผมเลยบ่พาไป เดี๋ยวเดี๋ยวผมวนมาทางนี้ ให้เบิ่ง ให้เบิ่งคร่าวๆ โอ้ มันแดดจ้าโพด อยู่ในร่มนี่มันจั่งเห็นนี่ ก็สิว่าคือบ่เฮ็ดตอนแดดร่มลมตก เวียกมันหลายค่ะ ว่างยามใดผมก็ถ่ายคลิป เวียกหลาย เวียกหลายอีหลีแหล้วมนุษย์ มนุษย์แม่บ้านในต่างแดนกว่าสิแล้วเวียกแล้วงานกว่าลูกๆสิไปโรงเรียนเนาะค่ะ อืม หนูบ่มาซ้ำเด้อ หนูบ่มาเลยค่ะ แต่ว่าหั้นไปกินต้นบักหุ่งอยู่หลังบ้านพู้นพู้น กินคักกินแหน่ให้ หนูอิหยัง มาคักมาแหน่แท้ เดี๋ยวบุ๋มพาไปเบิ่งอันนี้จักคราวก่อน โอ้ ทางนี้แดดมันส่องค่ะ แดดมันส่อง เบิ่งต้นนี่บัดนี้ แดงเต็มต้นอยู่จนจะแห้งแล้วค่ะนี่ ดก เบิ่งนี่ห้อยบุ๋มเอาส้มน้ำส้มตำมาสาดลง <laughs> กินส้มตำเราก็เทลงจั่งซี้ล่ะค่ะ เราก็เกิดมาเนาะค่ะเนาะ แต่ช่วงนี้มันถึงจะเกิดมาเขาก็บ่ใหญ่ดอกค่ะ หน้าหนาวจะเข้ามาแล้ว เนี่ยบุ๋มสิได้มาทำคลิปเก็บเบิ่งว่ามันจะได้พอจักขีดเนี่ยนี่ ต้นนี้จะได้จักขีดเนาะค่ะเนาะ เอาไว้ชมจนว่าสุกจนว่าแห้ง เดี๋ยวเราเก็บออกเนี่ยเขาก็แตกมาใหม่บำรุงทำสาวรีแพรทำศัลยกรรมให้ใหม่เนาะค่ะ <laughs> เบิ่งแหน่ ตาอ่อนซอนบ่ โอ้ นั่งตากแดดคราวเดียว โอ้ งามแรง งามคัก งามแน่ เดี๋ยวจะได้ใส่ฝุ่นให้ ให้ปุ๋ย ปุ๋ยขี้เป็ด ปีนี้บ่ทันได้ไปเอาขี้ม้าอยู่ ยกบ่ได้ค่ะ ปวดหลัง หลังเสียแล้ว เป็นแนวใหม่แล้ว แดดจัดมากค่ะ มื้อเช้าผมก็เอาเป็ดออกมา เอามาเล่นน้ำ มาให้เหยื่อข้างนอก เอาไปไว้ข้างในบ่ได้ ได้ใกล้คอกบ่ได้ เดี๋ยวคอกเขาจะแฉะเนาะ มันจะเฮ็ดให้ส่งกลิ่นไปหาทางบ้านอื่นเขา พยายามให้คอกมันแห้งไว้ค่ะ เบิ่งอากาศ ท้องฟ้าแจ่มใส เขาคือว่าสิครึ้ม คือบ่เห็นก้อนเมฆแหน่ แต่ก็บ่ร้อนค่ะ พอลม พอมีลมอยู่ อากาศอุ่นๆ คลิปนี้ผมมาส่ำนี้ละเด้อค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันทุกคนเด้อค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตาม ผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้บุ๋มนำเด้อค่ะ อย่าลืมกดติดตาม ตีระฆังมองมอง จะได้บ่พลาดคลิปต่อไปของบุ๋มเนาะค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ